สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปมุมเกมคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมา เปลี่ยนถ่านครับ เปลี่ยนถ่านตลับเกม สั่งมาก็ไม่ตรงเบอร์อีก เล็กกว่าเยอะเลย นี่ครับ ลุงงี้ผมแกะดูเบอร์ก่อนสักก็ดีละ อันนี้มันใช้ CR 1620 นะครับ เป็นระดับ Advanced อย่างเงี้ย ใช้ CR 1620 3 โวลต์ ส่วน Color มันจะใหญ่ Color นี่ยังไม่ได้แกะดูครับ เดี๋ยวจะแกะดูว่ามันใช้เบอร์อะไร เดี๋ยวจะสั่งมาครับให้มันใหญ่เท่านี้เลย เพราะว่า ถ้าสั่งเล็กไปเนี่ย มันจะเป็นแบบ Color นี่อีก แต่ ทำแบบนี้มันก็ง่ายนะครับ คือผมจะเชื่อม เอาถ่านเนี่ย แปะ ไว้แบบนี้ นี่ครับ แปะแบบนี้เลยพอดีเลยเนี่ย แปะไว้ทรงเนี้ย แล้วก็ใช้ขาเดิมของมันเนี่ยเป็นแท่น นี่ครับเอาขาเดิมเนี่ยเป็นแท่น ไม่ต้องไปเชื่อมใกล้ๆบอร์ดเกม เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมบนนี้เลย เชื่อมบนแท่นเดิมมันเนี่ย เพราะว่าขาเดิมยังอยู่ มันจะเชื่อมง่ายเยอะเลยครับ ดีกว่าไปเชื่อมจุดเล็กๆตรงฐานมันเนี่ย ตรงบอร์ดมันเนี่ยมันจะเล็ก ถ้าใครมือไม่นิ่งเนี่ยมันก็จะ เตลิดไปโดนลายอื่นนะครับ ที่ไม่ดีเกมอาจจะขิดเลย พัง ผมเลย ตัดแม่งเลยครับ เอาถ่านออกมาเอาแท่นมันยังอยู่ มา วิธีทำนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบง่ายๆ ตัดให้เหลือแท่นแบบนี้ ถ้าใช้ถ่านเบอร์เดียวกับผมนะ เนี่ยถ่านก้อนขนาดเนี้ย เบอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันบังอยู่220อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ถ่านมันก้อนนิดเดียวเนี่ย ไม่อยากแกะแกะไม่ได้เลยครับมันบังเบอร์ไว้ ไอ้ก้อนนี้เห็นเปล่าไม่รู้ CR อะไรไม่รู้เนี่ย220มันมี4ตัว มันบังเลขตัวหน้าอยู่ อะไรก็ไม่รู้ นี่ครับพอเราตัดให้เหลือเขี้ยวแบบนี้ทั้งสองด้าน ข้างนี้จะเป็นบวกนะครับ เวลาเอาฐานออกก็ดูด้วยบวกอยู่ข้างไหน บวกมันอยู่ใต้ล่างเนี่ยแบนๆเนี่ย มันจะเขียนว่าบวกไว้ ขามันจะอยู่นี่ ขามันจะพุ่งมานี่ พุ่งมาข้างเนี้ย ส่วนไอ้นี่มันก็จะพุ่งมาข้างนี้ ทางที่เป็น หลุมๆเนี่ยมันจะเป็นขั้วลบที่เป็นจุดๆเนี่ยครับ จะเป็นขั้วลบ พอตัดได้อย่างนี้นะ เราก็หาอะไรมาขูดด้านบนเนี่ยให้มันหยาบๆใบคัตเตอร์นะครับขูด เนี่ยขูดบนเงี้ย ขูดให้มันหยาบๆครับ พอขูดเสร็จ ก็มางี้ เอาน้ำยาประสานเนี่ย น้ำยาประสานมีหลายแบบนะ แบบที่เป็นหลอดก็มี แบบเหลวก็มี แบบที่เป็นหลอดมันจะเหลวกว่าแบบตลับนี้ แล้วก็มีแบบเป็นน้ำก็มีครับน้ำยาประสานแบบเป็นน้ำเลย แล้วก็น้ำยาประสานเนี่ยทาไว้ ระวังนะครับอย่าให้มันหยดลงไปในนี้ หาอะไรมาบังไว้ก่อนก็ได้ ถ้าไม่มั่นใจ เอาสติกเกอร์ อะไรมาบัง ขาข้างล่างเนี่ยไว้ เนี่ยขาใต้เนี่ยที่เราจะเชื่อมเนี่ยเอามาบังไว้ก่อน เดี๋ยวต้องกลัวหยดลงไป แต่ถ้ามือนิ่งก็ไม่ต้องบังครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอหัวแรงร้อนก่อน มือผมไม่ได้ลอกนะครับ มันคือกาว ส่วนขาที่แบตเนี่ย เราก็ทำการ แตะตะกั่วไว้ก่อน แบบนี้ นี่ครับ ให้ตะกั่วมันติดแบบนี้ แล้วมันจะเชื่อมง่ายขึ้น ที่ขานี่ด้วย ที่ขาบอร์ดเกมด้วยนะ นี่ให้ตะกั่วมันติดอยู่กับขานี้ ขาขั้วถ่านเนี่ย พอที่ถ่านเสร็จแล้วก็มาแต้มที่บอร์ดด้วย เป็นการ ล่อให้มันติดง่ายๆ นี่ครับ มาแล้ว เป็นก้อนเลย อย่าแช่นานครับ แช่นานเดี๋ยวจะบรรลัยซะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่เหลือซะ ถ้าแช่นานเนี่ย ผมจะเชื่อมไม่ถนัดหน้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะซูมลงไปใกล้ๆแล้วกัน นี่ครับ เล็งให้ดีๆ แล้วก็จิ้มแป๊บเดียว นี่ครับ เรียบร้อย ติดแล้วหนึ่งขา เมื่อกี้จะหันขั้วผิดซะแล้ว จะเอาลบมาข้างนี้ซะแล้ว นี่ครับ ส่วนข้างนี้ ก็จิ้มแป๊บเดียว เรียบร้อย ติด เรียบร้อยครับ เชื่อมเสร็จ นี่ครับ งานที่เสร็จแล้ว ใช้แท่นเดิม ความสูงเท่าเดิม ไม่มีปัญหาครับ ใส่ได้เลย ไม่ต้องไปเชื่อมตรงบอร์ดของแผ่นเกม เชื่อมแบบนี้ง่ายกว่าเยอะครับ แน่นตับไม่มีหลุด เดี๋ยวเราลองกัน ว่าจะเซฟได้หรือเปล่า อันนี้มันเป็นเกม Dragon Ball Z นะครับ มันเซฟได้เที่ยวเดียว แล้วมันก็ ดับอนาถไปเลย เดี๋ยวผมเตรียมเครื่องก่อนแป๊บหนึ่ง มาครับ เดี๋ยวจะลองเล่นสักพักนึงก่อน แล้วจะไปเซฟ จริงๆแล้วมันเซฟได้แล้วครับ เดี๋ยวจะไปโชว์สู้กับไอฟินเซอร์ เรียบร้อยครับ ตาย เก่งนักเหรอมึง นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปเซฟกัน แต่ก่อนจะออกไปเซฟต้องมารับโทรศัพท์ก่อน ไม่งั้นมันออกจากบ้านไม่ได้ เดี๋ยวไป save ครับที่ save อยู่ข้างบน นี่จุด save แล้วก็ปิดเครื่องดู เปิดใหม่ Save อยู่ครับ อันแรก ตอนแรกมัน save มันไม่อยู่ ถ่านนั้นหมด นี่ครับเข้าไปเริ่มที่เดิม เป็นว่าจบการเปลี่ยนถ่านตลับเกมครับ ผ่าน เรียบร้อย เปลี่ยนแล้วก็ ไม่ได้เล่น ใส่โปเกมอนต่อ ครับ เดี๋ยว เรามาดูอันนี้ อันนี้สงสัยต้องบัดกรีออก เพราะว่ามันเป็นฐานแบต ฐานถ่านแบบต่ำๆเนี่ย มันเอาลงมาติดข้างล่างเลย อันนี้ไม่น่ายาก เพราะว่าบอร์ดมัน ใหญ่ ขั้วถ่านมันใหญ่ น่าออกง่าย เดี๋ยวเราหัวแรงร้อนก่อนครับ มา ก่อนจะเอาหัวแรงจี้เนี่ย ก็เอา น้ำยาประสานนะครับ ป้ายซะหน่อย เพราะมันนานมันจะ จี้ไม่ค่อยออก นี่ครับ ถ้าใช้น้ำยาประสานเนี่ย มันจะออกง่าย แล้วก็เอาไอ้เนี่ยแงะ อันนี้มันเป็นอุปกรณ์แงะ พวกขอบพลาสติกนะครับ บอร์ดอันนี้มันจะมีบอกอยู่ ว่าไหนบวกอันไหนลบ เนี่ยครับ บวกอยู่ข้างนี้ นี่ลบ อุ้ย ในกล้องมองไม่เห็น ลืมดูกล้อง นี่ครับ ลบอยู่อย่างนี้ นี่บวก เดี๋ยวงัดออกก่อน จะได้ดูว่าฐานเบอร์อะไร เรียบร้อยครับ ออกมาเรียบร้อย นี่ก็เตรียมรอ ถ่านชุดใหม่ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนหัวแรง แป๊บหนึ่ง นี่ครับ ถ่านชุดนี้ดีครับ Made in Japan มี number ถ่านอยู่ตรงนี้ CR 2025 นี่ครับ ใช้ถ่านเบอร์นี้ CR 2025 ขนาดนี้ เราก็ไปหาถ่านขนาดนี้ แล้วก็หาแบบที่มันมีขาแบบเนี้ย มันจะเชื่อมง่าย ถ้ามาแต่ถ่านเนี่ย มันจะเชื่อมยากครับ หรือไม่ก็หา ซ็อกเก็ตใส่ถ่านอะเอามาเชื่อมติดไว้ แล้วก็ใส่ถ่านธรรมดาได้ ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป เปลี่ยนถ่าน ตลับเกม ปิดงานครับ